ตกเป็นประเด็นในรอบสัปดาห์นะครับสำหรับสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับกำลังถูกตั้งข้อกล่าวหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงินครับและดูเหมือนว่าเลสเตอร์เองจะมีท่าทีที่ไม่พอใจสักเท่าไหร่กับข้อกล่าวหาที่ถูกยัดเยียดเข้ามาณเวลานี้ครับและนั่นทำให้ตอนนี้นะครับมันเหมือนกับสงครามอย่างหนึ่งเลยครับเป็นสงครามในการทวงคืนความยุติธรรมระหว่างเลสเตอร์ปะทะกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
หนึ่งในดราม่าที่น่าสนใจอยู่ณขณะนี้คือการที่คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ออกมาแสดงความผิดหวังบางอย่างต่อพรีเมียร์ลีกและ อี เอฟ แอล หลังพวกเขาครับมีโอกาสสูงที่จะโดนลงโทษจากเรื่องของกฎการเงินดังกรณีที่เอเวอร์ตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เคยโดนตัดแต้มจนดราม่าครั้งนี้ครับถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่โดนลงโทษหรือแท้จริงแล้วมาตรฐานการตัดสินระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กนั้นไม่เท่าเทียมกันฉะนั้นครับวันนี้เราพาทุกท่านไปดูต้นตอของปัญหาพร้อมเจาะไปทีละประเด็นครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับจุดเปลี่ยนของเลสเตอร์ซิตี้อย่างที่เราทราบครับเลสเตอร์ซิตี้คือสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับนั่นคือคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาโดยทัพจิ้งจอกสยามนั้นเคยสร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วในซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก พร้อมกับดีกรีได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ครับเลสเตอร์มีแนวทางในการสร้างทีมที่น่าสนใจนะครับพร้อมกับมีระบบแมวมองที่สามารถสร้างนักเตะที่มีคุณภาพมาให้พวกเขาได้ใช้งานอยู่เสมอคว้ามาด้วยต้นทุนที่อาจจะถูกมากๆแต่สามารถสร้างกำไรได้มหาศาลครับอย่างเช่นการขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ขายเอ็นโกโลกองเต้ให้กับเชลซีในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ขายริยาดมาเรสให้กับแมนซิตี้ในราคา แปดสิบหก ล้านปอนด์ขายเวสลีย์โฟฟาน่าให้กับเชลซีในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเก้า ครับสถานะทางการเงินของพวกเขาเนี่ยเป็นสีเขียวมาโดยตลอดเรียกได้ว่าทุกปีมีแต่กำไรพอมีกำไรครับพวกเขาก็เลยเชื่อมั่นว่าสโมสรนั้นมีความมั่นคงทางการเงินและเริ่มวางแผนเริ่มต้นโปรเจกต์มากมายแต่จุดเปลี่ยนพวกเขาเริ่มต้นในช่วงโควิดครับเลสเตอร์ปล่อยนักเตะไปหลายคนนะครับและบางคนที่เข้ามานั้นไม่สามารถทดแทนคนเก่าได้สาเหตุหนึ่งเนี่ยเขาว่ากันว่ามาจากตัวหัวหน้าแมวมองคู่บุญอย่างเอ็ดวาร์โดมาเซียลาออกจากตำแหน่งนะครับอีกทั้งยังมีการใช้เงินในการสร้างสนามซ้อมใหม่ระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ขึ้นไปเลยด้วยรวมถึงการใช้เงินสร้างทีมเลสเตอร์ในสโมสรที่เป็นสโมสรของลีกผู้หญิงนะครับและการต่อเติมสนาม King Power Stadium และการสร้างร้านค้าและโรงแรมรอบสนามแถมเขายังมีภาระเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ต่อซีซั่นเรียกได้ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับจ่ายหนักเปหนักเป็นรองแค่บรรดาทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นเองครับทีนี้ปัญหามันคือพวกเขาใช้เงินมหาศาลนะครับส่วนรายได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากตามไปด้วยเพราะผลงานตอนปีโควิดเนี่ยก็เคยเกือบจะมีลุ้นไป ยู ซี แอล แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ drop แบบน่าใจหายครับลงทุนไปสูงแต่ว่ารายได้จากการแข่งขันไม่มากตาม ทำให้สถานะทางการเงินที่เคยเขียวขจีเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นสีแดงบ้าง ก็เลยถูกพรีเมียร์ลีกเพ่งเล็งมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับและตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่เคยมีปีไหนที่พวกเขามีผลประกอบการในเชิงกำไรอีกเลยนะครับและนั่นส่งผลให้เลสเตอร์นั้นอาจจะต้องกู้เงินจากธนาคารและสถาบันทางการเงินรวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์แน่นอนนะครับในเชิงของการบริหารก็ต้องมีการพยายามที่จะเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้มันจบๆกันไปเคลียร์เรื่องของตัวเลขฤดูกาลที่แล้วนะครับเลสเตอร์ก็พยายามหาทางผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับโดยการใช้นโยบายไม่เสริมทัพจนกว่าจะขายนักเตะออกได้และสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ขายเวสลีย์โฟฟาน่ากับเชลซีได้สำเร็จด้วยราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ก่อนตัดสินใจไปคว้าเวลฟาสนะครับกองหลังจากแรนส์ด้วยราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์และนั่นคือนักเตะคนเดียวครับที่พวกเขาเสริมทัพเข้ามาในช่วงซัมเมอร์และนั่นส่งผลให้ทัพจิ้งจอกภายใต้การดูแลของแบรนดอน โรเจอร์ครับมีผลงานตกต่ำและกลายเป็นทีมที่ต้องตกชั้นไปในที่สุดครับพาไปดูอีกเคสหนึ่งนะครับอย่างเจมส์แมดิสันเนี่ยก็จริงอยู่ว่าพวกเขาเพิ่งขายกับสเปอร์ไป สี่สิบ ล้านปอนด์แต่ว่ายอดการขายเนี่ยมันจะนับไปในบัญชีรอบถัดไปนะครับไม่ใช่บัญชีรอบล่าสุดที่พรีเมียร์ลีกจ้องลงโทษอยู่และแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเลสเตอร์ซิตี้ยังมีตัวหลักอย่างจิมมี่วาร์ดี้วิลฟริดเอนเดดี้เจมส์จัสตินหรือว่าเคเลฮีอีเฮนาโชซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทำผลงานได้ดีนะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพว่ากันตามตรงนะครับณตอนนี้เนี่ยถ้าในเส้นทางฟุตบอลเนี่ยโอกาสเลื่อนชั้นนี่คือแบบโอ้โหสบายแน่ๆทุกอย่างดูสวยงามมากครับแต่ว่าจู่ๆตอนนี้เนี่ยพวกเขาถูกพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินและนั่นทำให้ซีซั่นหน้าเนี่ยพวกเขาอาจถูกตัดแต้มแบบที่เอเวอร์ตันและฟอเรสต์โดนครับแต่มันมีจุดหนึ่งที่พวกเขารู้สึกว่าพรีเมียร์ลีกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งเรากำลังจะกล่าวถึงในข้อต่อไปนะครับฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินนะฟังต่อไปเรื่อยๆว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมยังไงนะครับเลสเตอร์ปะทะพรีเมียร์ลีกนี่คือหัวข้อของเราครับก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกได้มีการประกาศว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถูกตั้งข้อหาเรื่องละเมิดกฎการเงินหลังมีตัวเลขบัญชีติดลบในช่วง สาม ซีซั่นหลังสุดที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกจนกระทบกับกฎการบริหารทางการเงินของสโมสรเพื่อความยั่งยืนหรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่า พี เอส อาร์ นั่นเองครับทำความเข้าใจง่ายๆนะครับหากคุณไม่อยากละเมิดกฎของ พี เอส อาร์ เนี่ยคุณต้องมีผลประกอบการ สาม ปีหลังสุดติดลบไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์และถ้าเฉลี่ยต่อปีคือขาดทุนได้ไม่เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งผลประกอบการดังกล่าวครับจะวัดจากรายรับรายจ่ายในการเสริมทัพค่าเหนื่อยนักเตะและสตาฟโค้ชซึ่งเลสเตอร์ครับสูญเสียรายได้ไปมากกว่า เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ส่วนฤดูกาลที่แล้วครับยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขแต่ก็มีการพูดถึงว่าอ่ะดูแล้วอาจจะมีการขาดทุนแหละภาพรวม สาม ปีเนี่ยน่าจะขาดทุนอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูเหมือนว่าทางนั้นเนี่ยทางพรีเมียร์ลีกหรือว่าทางสื่อเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่โอ้โหเนี่ยผิดกฎแน่ๆอันที่จริงเนี่ยต้องย้อนไปก่อนต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะเคสนี้เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกับเอเวอร์ตันนักครับพวกเขาขาดทุนเกินโควต้ามาประมาณสัก สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ก็เลยทำให้โดนตัดแต้มไป สิบ แต้มก่อนจะลดลงมาเหลือ หก แต้มในภายหลังนะครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาสโดนเพิ่มรอบ สอง ด้วยเพราะว่าพวกเขาผิดกฎเนี้ยสองฤดูกาลติดต่อกันแต่ทีนี้ประเด็นที่ถกเถียงกันในเวลานี้ครับคือคนก็จะตั้งข้อหากันว่าเฮ้ยทำไมแมนซิตี้ โดนตั้งข้อหาเรื่องกฎการเงินหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงไม่โดนลงโทษสักทีวะนี่เป็นการเลือกปฏิบัติเกินไปหรือเปล่ามันเป็นเพราะว่าเลสเตอร์เป็นทีมเล็กกว่าซิตี้หรือเปล่าเพราะว่าในกรณีของเลสเตอร์มันก็น่าสงสัยจริงๆครับเพราะมันมีการเร่งรัดจนสามารถตั้งข้อกล่าวหาได้ในระยะเวลาเพียงแค่สิบสองสัปดาห์ว่ากันง่ายๆคือใช้เวลาตรวจสอบกันสามเดือนแล้วเอาเลยครับมันไวไปไหมอ่ะมันต้องบอกแบบนี้คือมันบอกว่ามันมีการเปลี่ยนกฎใหม่ให้มันมีขอบเขตเรื่องระยะเวลาที่ชัดเจนแต่การเปลี่ยนกรอบเวลาครั้งนี้เอ้าพี่เอามาใช้กับเลสเตอร์ซะงั้นซึ่งเข้าใจไหมคือคนที่มันแบบอ่ะโอเคมันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรเล็กน้อยเกิดขึ้นอยู่ได้แล้วก็เขาก็คงจะรู้ว่าโอเคมันมีระยะเวลาให้เราเตรียมการเรื่องนี้อยู่พอสมควรแต่อยู่ๆมันก็มีการเปลี่ยนกฎใหม่ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันจะตรวจสอบกันเนี่ยภายในให้มันเสร็จเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยระยะเวลาแบบนี้เลยนะแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกไอการเปลี่ยนกฎเนี้ยมาเริ่มใช้กับเลสเตอร์เองซึ่งแบบคือยังไม่ได้ตั้งตัวเลยคือกูรู้แหละโอเคมันอาจจะมีความผิดพลาดในการบริหารจัดการอยู่บ้างแต่ไม่ได้ให้กูตั้งตัวเลยอยู่ๆก็จะใช้เลยอันนี้แล้วเอามาใช้กับพวกกูเลยซะอย่างนั้นซึ่งทางเลสเตอร์เองก็หวังว่าแบบตัวเลขในบัญชีซีซั่นนี้มันจะต้องดีขึ้นแล้วมันช่วยกลบปัญหาที่มีอยู่ในเวลานี้ได้แน่เพราะว่าแน่นอนเขาปล่อยทั้งเจมส์แมดิสันเขาปล่อยทั้งทิโมธีคาสซันเย่เขาปล่อยทั้งฮาวิบานราคารวมๆกันเนี่ยร้อยล้านปอนด์ครับยังไงบัญชีก็กลับมากลายเป็นสีเขียวได้แน่ๆแต่ถ้าคุณบีบเราด้วยกฎสามเดือนที่คุณบอกเนี่ยแล้วมาโดนตัดสินกันแบบนี้เนี่ยการคว้ากำไรจากสามคนนี้ก็ดูไม่เป็นผลเลยนะครับและก็ดูไม่เป็นธรรมสำหรับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกแถมซีซั่นนี้ครับนอกจากจะขายนักเตะสามคนได้ร้อยล้านปอนด์เนี่ยพวกเขาใช้งบเสริมทัพไปไม่ถึงสี่สิบล้านปอนด์ครับถ้าพวกเขาเลื่อนชั้นด้วยสถานการณ์เงินแบบนี้เนี่ยบัญชีของทัพจิ้งจอกเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นสีเขียวในรอบหลายปีก็ได้แล้วทำไม พี เอส อาร์ ถึงมาเร่งเล่นงานขนาดนี้นั่นคือในมุมที่ถูกตั้งคำถามและเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณอัยวัฒน์เจ้าของเลสเตอร์นั้นรู้สึกไม่เป็นธรรมครับและมันมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่คุณอัยวัฒน์เจ้าของทีมเลสเตอร์เนี่ยรู้สึกไม่เป็นธรรมเลยก็คือไอ้ พี เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นกฎที่ใช้กับทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพภายใต้การดูแลของ อี เอฟ แอล ฉะนั้นจะใช้กฎ พี เอส อาร์ มาใช้ในทีมลีกรองแบบนี้คุณอัยวัฒน์บอกโอ้ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะมันดูไร้ขอบเขตไปหน่อยแบบนี้คือยังไงอะครอบคลุมไปหมดเลยเหรอแล้วก็ยังมีข้อสงสัยอีกว่าทำไมทั้งพรีเมียร์ลีกและ อี เอฟ แอล คือแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมีการเร่งรัดการตรวจสอบและสอบสวนทั้งที่การแข่งขันแชมเปี้ยนชิพยังไม่จบเลยพอเป็นทีมเล็กๆทำไมมาบีบบีบบีบแบบนี้ยังแข่งแชมเปี้ยนชิพไม่จบเลยแต่กลับกันพอทีมใหญ่ๆเนี่ยคนเลงกันอยู่เยอะเลยไม่มีความคืบหน้าซะงั้นนี่คือสิ่งที่ทางเลสเตอร์รู้สึกอีกทั้งนะครับยังมีการร่วมมือกันตรวจสอบอย่างไม่เป็นธรรมมีการห้ามจดทะเบียนนักเตะและมีความพยายามจะตัดแต้มข้ามลีกด้วยมาฟังสิ่งที่คุณต๊อบอัยวัฒน์พูดแล้วกันครับคุณต๊อบบอกว่าผมประหลาดใจมากที่พรีเมียร์ลีกดำเนินการแบบนี้ทั้งที่เลสเตอร์ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกโดยทาง อี เอฟ แอล เนี่ยแทนที่จะช่วยปกป้องเราแต่กลับให้ความช่วยเหลือพรีเมียร์ลีกซึ่งที่ผ่านมาสโมสรได้ให้ความร่วมมือเรื่องกฎการเงินมาอย่างดีโดยตลอดหลังจากนี้เราจะพยายามต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของทีมและของแฟนบอลทุกคนคุณต๊อบบอกว่าเลสเตอร์ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สโมสรฟุตบอลที่ลงแข่งปกติแต่เป็นสโมสรที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมากเราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้มาโดยตลอดซึ่งต่อให้ต้องเจอกับเหตุการณ์อะไร เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและเลื่อนชั้นกลับไปพรีเมียร์ลีกให้ได้ครับส่วนทางฝั่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมืองเลสเตอร์โจนาธานเอชเวิร์ธครับออกมายืนเคียงข้างสโมสรพร้อมกับมีการออกมาประกาศว่าการกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจและโกรธเคืองต่อแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมากและเพื่อความโปร่งใสเราขอให้พรีเมียร์ลีกอธิบายขั้นตอนในการพิจารณาของคณะกรรมการอิสระว่ามันเป็นอย่างไรการกำหนดบทลงโทษจะเป็นไปอย่างยุติธรรมและเหมาะสมหรือไม่และแฟนบอลจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากระบวนการนี้มีความยุติธรรมจริงรวมถึงต้องการให้ตอบคำถามว่าพรีเมียร์ลีกนั้นได้ดำเนินการให้มีบทลงโทษอย่างเร่งด่วนต่อสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกที่โดนตั้งข้อหาของการผิดกฎทางการเงินเช่นเดียวกับเลสเตอร์ด้วยหรือไม่โอ้โหอันนี้กลายเป็น keyword หลักเลยครับคือกูโดนแล้วอ่ะแล้วมึงใช้บรรทัดฐานเดียวกันนี้กับกูป่ะล่ะเอานี่ก็สิ่งที่แบบเลสเตอร์เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่แฟร์เลยทำไมถึงมาใช้กับเขาเขาก็ไม่ใช่ทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยโหดูเหมือนจะกุลีกุจอรีบเหลือเกินในการที่จะมาเล่นงานเลสเตอร์อะไรแบบนั้นเป็นมุมมองของเลสเตอร์ครับแต่ว่าอย่างนี้ฮะเราเป็นสื่อต้องขออนุญาตจำเป็นที่จะต้องเสนอมุมมองให้ครบรอบด้านคุณผู้ชมตัดสินเอาเองนะครับในแง่ของพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาอาจจะมองว่าสามปีที่เลสเตอร์อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาอยู่ในลีกสูงสุดมันก็คล้ายคลึงกับกรณีของ Nottingham Forest ไม่นานมานี้ก็เพิ่งโดนพรีเมียร์ลีกตัดไปสี่แต้มเพราะว่าตลอดช่วงเวลาสามซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย Forest ดันไปลงทุนซื้อนักเตะไปมากมายแล้วสุดท้ายกฎการเงินก็เล่นงานเขาครับแถมระยะเวลาของ Forest เนี่ยก็คาบเกี่ยวกับช่วงที่พวกเขาเล่นในแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับฉะนั้นเคสของ Forest เนี่ยก็คือการรวบยอดแม่งเลยครับทั้งตอนเล่นในพรีเมียร์ลีกก็เล่นในแชมเปี้ยนชิพคล้ายๆกับที่เลสเตอร์ซิตี้กำลังโดนส่วนในช่วงเวลาสิบสอง week ที่หลายคนสงสัยว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปย้อนดูฟอเรสต์เองเนี่ยก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วก็โดนลงโทษในเดือนมีนาคมเหมือนกันครับอันนั้นใช้เวลาสองเดือนเท่านั้นนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ใช่แค่เลสเตอร์ที่โดนกรอบเวลาใหม่เล่นงานนะครับอาจจะมีเรื่องของฟอเรสต์ด้วยแต่เราอาจจะไม่ได้นำเสนอกันทุกสื่อไงนี่ออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเขาจะโต้ก็อาจจะโต้มุมนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะสังเกตไหมว่าทีมที่โดนเนี่ยก็จะเป็นฟอเรสต์เป็นเลสเตอร์เพราะฉะนั้นคนมันก็ยังสามารถตั้งคำถามได้ว่าเอ๊ะแล้วทีมอื่นๆที่มันเป็นทีมใหญ่ๆล่ะเขาโดนกันไหมนะครับในแง่ของความยุติธรรมของข้อกล่าวหาว่าพรีเมียร์ลีกปฏิบัติกับทีมใหญ่และทีมเล็กไม่เท่าเทียมกันทำไมเอเวอร์ตันเลสเตอร์ฟอเรสต์ถูกเร่งเรื่องบทลงโทษทำไมเป็นแบบนั้นต้องบอกแบบนี้ฮะมันมีคำตอบอยู่อยู่ที่ว่าเราจะทำความเข้าใจกับมันหรือเปล่าคำตอบคือมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวผมไม่ได้มาแก้ตัวแทนนะผมพยายามนำเสนอให้มันครบทุกมุมนะครับคือในเคสของแมนซิตี้ความผิดที่พวกเขาโดนเพ่งเล็งเนี่ยมันมากมายมากกว่ากรณีของเลสเตอร์เอเวอร์ตันเลยครับมันเลยต้องใช้เวลาในการหาหลักฐานพิจารณาความผิดนานกว่าเคสอื่นๆอาจจะแบบไม่ใช่แบบเลสเตอร์เอเวอร์ตันฟอเรสต์ที่โอเคอาจจะชัดเจนไปเลยซึ่งในอนาคตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราคงได้ข้อสรุปนะครับซึ่งไอ้ข้อสรุปที่ตามมาเนี่ยบางทีอาจจะหนักกว่าที่เลสเตอร์เอเวอร์ตันหรือฟอเรสต์โดนก็ได้ใครจะไปรู้แต่ ถ้าไม่หนักกว่าก็เป็นเรื่องที่พรีเมียร์ลีกต้องชี้แจงนะครับว่าโอเคคุณบอกว่าอันนั้นมันหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะในการตรวจสอบแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎการเงินอย่างเดียวมีเรื่องอื่นๆเรื่องของสปอนเซอร์อัดฉีดเข้าไปต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินไปตรวจสอบเลยแต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีบางอันที่ผิดบ้างไม่งั้นมันจะโดนมาตั้งมาหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงได้ไงถ้าผลการตรวจสอบออกมาว่าไม่ใช่อ่ะผมว่าพรีเมียร์ลีกก็ต้องตอบคำถามให้ได้เพราะไอ้การที่คุณมาเร่งรัดเอากับทีมเล็กๆที่คุณรู้อยู่แล้วครับเขาคงไม่ได้มีทางสู้คุณมากมายนักหรอกมันก็คงไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าทำมันออกมาได้อย่างไม่ยุติธรรมมากนักนะครับเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างพูดลำบากมากสองฝั่งต่างก็มีเจตนาในแบบที่ตัวเองมั่นใจว่าตัวเองถูกต้องและไอเราก็เป็นสื่อแล้วเราเป็นสื่อในไทยด้วยผมว่าผมก็พูดอย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก็นำเสนอทั้งตัวกฎว่ากฎมันเป็นยังไงนำเสนอว่าพรีเมียร์ลีกมันตั้งข้อหาเพราะอะไรนำเสนอว่าเลสเตอร์รู้สึกยังไงและนำเสนอว่าข้อเท็จจริงมันควรจะต้องปรากฏแบบไหนผมคิดว่ามันครบที่สุดที่ผมจะทำได้ถ้าทำให้ใครไม่พอใจผมกราบขออภัยไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับและก็กราบอีกอย่างหนึ่งคือจะพอใจเป็นอย่างมากถ้าคุณดูรายการนี้ไปพร้อมกับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสามรสชาติรสมะเขือเทศกับรสกุ้งและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายนะครับเพราะปะทะความอร่อยให้คุณได้ลิ้มลองแล้ววันนี้นะครับบอกเลยว่าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาแล้วก็รวมถึงช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ยี่สิบ บาทราคาเดิมย้ำอีกครั้งผมเล่าให้มันครบทุกมุมคุณใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาเองและขอร้องนะครับใช้วิจารณญาณและคอมเมนต์อย่างมีวุฒิภาวะผมทำเต็มที่เท่าที่ผมทำได้น้องที่เขียนมาให้น้องฟลุกเขียนมาก็ทำเต็มที่แล้วหวังว่าคุณจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นและหวังว่าคุณจะเข้าใจเราในฐานะสื่อสารมวลชนด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ